ครอบครัวของฟาเต้กำลังเล่นเกมด้วยกัน เทโจได้รับโทรศัพท์จากจัสมินจึงขอตัวออกไปคุย จัสมินบอกว่าเธอต้องการพบเทโจเพราะเธอเป็นห่วง เทโจบอกเธอสบายดีและฟาเต้ก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี เธอให้จัสมินบอกทุกคนที่บ้านว่าไม่ต้องเป็นห่วงเธอ และเธอจะกลับไปหาจัสมินที่บ้านวันพรุ่งนี้ จัสมินก็ตอบตกลง คิดว่าเธอจะต้องหาทางไปพบฟาเต้ให้ได้ คืนนั้นฟาเต้กำลังจัดเตียง เทโจขอบคุณที่เขาดูแลเธอ เขาบอกเขาทำเพราะเขาอยากทำ ไม่ใช่เพราะรู้สึกผิด เธอปฏิเสธ บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดด้วย เขาขอโทษเธอ เขาไม่ได้เป็นสามีที่ดี ขอให้เธอยกโทษให้เขา เธอตอบตกลง บอกว่ามีเงื่อนไขคือ เขาจะต้องดูแลเธอตลอดไป เขาก็ตอบตกลง เธอนอนกอดเขาและหลับไป ฟาเต้นอนไม่หลับ เพราะนึกถึงจัสมิน เขาลุกออกไปที่ระเบียงและนั่งร้องไห้ เขาคิดว่าเขาต้องการที่จะลืมจัสมิน แต่เขาก็ลืมเธอไม่ได้เลย เพราะเธอเป็นรักแรกของเขา เขาเช็ดน้ำตาและตัดสินใจว่าเขาจะไม่ทำร้ายเทโจ จะสนับสนุนเธอตลอดไปวันต่อมาจัสมินเห็นรถของฟาเต้จอดรอรถคันข้างหน้าอยู่ จึงเข้าไปในรถบอกให้เขาเลี้ยวจอดข้างทาง เขาจอดรถบอกให้เธอลงไป เพราะเขาไม่ต้องการจะคุยกับเธอ เธอก็บอกเขาเป็นคนตัดสินใจอยู่ฝ่ายเดียว ดังนั้นเธอจะไม่ยอมรับการตัดสินใจของเขา เขาบอกว่าเขาตัดสินใจแบบนี้ เพราะเขาไม่มีทางเลือก และยังไม่มีใครรู้เรื่องของเราสองคน เราทั้งสองควรจะจบกันแค่นี้ เพื่อที่จะได้ไม่มีใครจะต้องเจ็บปวดอีก เธอบอกเธอจะแสดงให้เขาเห็น เขาก็ถามว่าเธอคิดทำอะไร เธอบอกเธอจะทำให้เทโจรู้ความจริงทั้งหมด เขาห้ามเธอไม่ทำอย่างนั้น เธอบอกเขาจะเห็นเองในไม่ช้า เธอก็ลงจากรถไปนั่งรถสามล้อและจากไป เขาก็รีบขับรถตามเธอไป และภาวนาไม่ให้เธอไปหาเทโจ ซิมรันก็โดชวนให้เทโจไปที่วัดกับเธอและบูโซ เทโจบอกเธอไม่ชอบโกหกฟาเต้ แต่เธอจะลองดู เธอได้ยินเสียงกลิ่งดังขึ้น ก็พบว่าครูปีกับนิมโมอาจจะกลับมาจากตลาดแล้ว เธอไปเปิดประตู พบว่าเป็นจัสมิน เธอถามจัสมินว่ามาที่นี่ทำไม เพราะเธอก็บอกไปแล้วว่าเธอจะกลับไปหาที่บ้าน จัสมินบอกต้องการที่จะคุยเรื่องสำคัญด้วย เทโจถามว่าเกิดอะไรขึ้น จัสมินกำลังจะบอกแต่ฟาเต้เข้ามาขวางไว้ เทโจถามจัสมินว่าจะพูดเรื่องอะไร ฟาเต้ก็ส่งสัญญาณให้จัสมินไม่พูดเทโจบอกจัสมินว่าเธอสามารถพูดต่อหน้าฟาเต้ได้ฟาเต้ก็บ่ายเบี่ยงว่าตอนนี้เทโจต้องการจะพักผ่อนเทโจปฏิเสธว่าเธอจะป่วยได้ถ้าเธอพักผ่อนมากเกินไปจัสมินกำลังจะบอกเทโจแต่ฟายาก็ร้องเรียกเทโจเทโจก็รีบเดินจากไปฟาเต้บอกให้จัสมินไปจากที่นี่เธอบอกว่าเธอจะบอกความจริงกับเทโจเองเขาก็ปิดปากเธอและลากเธอออกไปหน้าบ้านเขาบอกเธอว่าทุกอย่างระหว่างเราทั้งสองนั้นจบลงแล้วเทโจคือปัจจุบันของเขาส่วนเธอนั้นคืออดีตเธอก็บอกว่าเขาจะทิ้งเธอไปไม่ได้เธอรู้ว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเทโจดังนั้นเธอจะอธิบายให้เทโจฟังเองเธอยอมรับว่าเทโจเป็นภรรยาของเขาแต่เขาไม่ได้รักเธออย่างนั้นหรือเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำร้ายเทโจได้จัสมินบอกตัวเธอสามารถสละชีวิตเพื่อเขาได้เขาก็ถามว่าเธอสามารถสละชีวิตเพื่อเขาได้จริงๆอย่างนั้นหรือเขาก็ลากเธอมาที่รถบอกว่าเขาจะแสดงให้เธอเห็นถึงวิธีการข้ามขีดจำกัดของความรักพวกเขาจะมอบชีวิตให้กันและกันในวันนี้เขาก็พาเธอเข้าไปในรถถามว่าเธออยากจะตายมากใช่ไหมเทโจออกมาเห็นฟาเต้ขับรถออกไปจากจัสมินก็สงสัยว่าทั้งสองจะไปไหนกันโดยที่ไม่ได้บอกเธอก่อนเธอสงสัยว่าจัสมินต้องการจะบอกอะไรแก่เธอฟาเต้ขับรถออกไปด้วยความเร็วพวกเขาเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งสวนทางมาเขาก็ปลดเข็มขัดนิรภัยออกจัสมินก็ปลดเข็มขัดนิรภัยออกเช่นกันเขามองดูเธอทันใดนั้นเขาก็หักหลบรถไปจอดข้างทางลงมาจากรถร้องไห้จัสมินก็เดินมาหาเขาเขากอดเธอไว้ เทโจโทรหาเขาแต่เขาไม่รับสายเขาก็ถามจัสมินว่าทำไมเธอถึงได้ทำแบบนี้จัสมินบอกว่าก็เพราะเธอรักเขามากเขาขอให้จัสมินไม่พูดถึงเรื่องของความตายอีกจัสมินโทรหาเทโจเทโจถามว่าจู่ๆออกไปไหนจัสมินก็โกหกว่าสวีตี้เพื่อนเธอโทรมาบอกเกี่ยวกับการสอบบางอย่างเธอก็ขอให้ฟาเต้รีบมาส่งที่วิทยาลัยและเธอจะคุยกับเทโจทีหลังเมื่อวางสายจัสมินก็ขอให้ฟาเต้บอกทุกอย่างแก่เทโจ วันต่อมาฟาเต้ก็บอกเทโจว่าเขาจะไปส่งเธอ เธอก็บอกว่าเธอจะไปกับคนขับรถแต่เขาก็ยืนกรานที่จะไปส่งเธอจึงได้ตอบตกลงทั้งสองต่างได้รับโทรศัพท์เทโจรับสายจากซิมรันส่วนฟาเต้ก็รับสายจากจัสมิน จัสมินบอกเขาว่าเธอจะไม่ให้เวลาเขาอีกแล้วฟาเต้ก็แกล้งทำเป็นพูดกับเพื่อนที่ชื่อซามินฝ่ายซิมรันก็บอกให้เทโจมาทานอาหารกลางวันกับเธอเทโจบอกฟาเต้ว่าเธอจะออกไปกับคนขับรถฟาเต้ก็ตอบตกลงและโกหกว่าเขาจะออกไปพบซามินเทโจก็โกหกว่าเธอจะออกไปทานอาหารกลางวันกับอูวชีฟาเต้มาพบจัสมินเธอบอกเธอทิ้งความฝันที่จะไปแคนาดาก็เพราะเขา เขาก็ถามเธอว่าคิดว่าครอบครัวเขากับครอบครัวเธอจะยอมรับความรักพวกเขาได้อย่างนั้นหรือบรูโซก็ขับรถมาส่งเทโจหลังจากไปวัดและทานอาหารเสร็จเธอถามเขาว่ารักซิมรันมากใช่หรือไม่เขาพยักหน้าเธอบอกให้เขาเล่าทุกอย่างให้ฟาเต้ฟังส่วนเธอก็จะช่วยพูดกับคุชเบียให้เองจัสมินบอกฟาเต้ว่าครอบครัวอาจจะโกรธเกลียดพวกเราและไล่พวกเราออกไปจากบ้านฟาเต้ปฏิเสธบอกว่าครอบครัวของเขาสูญเสียซิมรันไปแล้วและพวกเขาคงจะไม่ยอมสูญเสียตัวเขาไปอีกคนจัสมินบอกให้หนีไปด้วยกันแล้วค่อยกลับมาเมื่อทุกอย่างดีขึ้นและเทโจคงจะให้อภัยแก่พวกเขาตอนนี้เขามีสองทางเลือกก็คือหนีไปกับเธอหรือว่าจะบอกความจริงกับทุกคนกรูปีกับนิมโมมาที่แผงขายผลไม้พวกเธอเห็นเทโจกับบรูโซขับรถผ่านมากรูปีสงสัยว่าเทโจมาทำอะไรแถวนี้เพราะเธอบอกไว้ว่าจะไปสอนหนังสือให้เด็กๆที่หมู่บ้านข้างๆทั้งสองกลับมาที่บ้านนิมโมบอกให้กรูปีไปถามเทโจกรูปีถามเทโจว่าการสอนหนังสือเป็นอย่างไรบ้างเทโจบอกเรียบร้อยดีกรูปีถามว่าทำไมเธอถึงได้กลับบ้านช้าเทโจบอกเพราะว่าเธอไปวัดกรูปีถามว่าเธอไปคนเดียวใช่หรือไม่เทโจตอบรับและเริ่มสงสัยกรูปีก็อ้างว่าเธอแค่ถามดูเฉยๆอัมริกเข้ามาในบ้านนิมโมบอกเขาว่าจัสมินกำลังมีความสัมพันธ์กับฟาเต้ส่วนเทโจก็อยู่กับบรูโซอัมริกบอกมันเป็นไปไม่ได้นิมโมบอกว่าเธอกับกรูปีเห็นมากับตาว่าเทโจกับบรูโซ อยู่ด้วยกันกรูปีมาหาฟาเต้และเล่าเรื่องที่เธอเห็นเทโจกับบรูโซอยู่ด้วยกันให้เขาฟังเขาก็บอกว่าเขามั่นใจว่ามันไม่มีอะไรและเทโจจะไม่โกหกกรูปีบอกบางทีนั้นเขาอาจจะพูดถูกวันต่อมาเทโจมาที่วิทยาลัยและมีอาการเวียนศีรษะจัสมินเฝ้าดูเธออยู่เนฮาถามเทโจว่าเป็นอะไรเทโจบอกเธอรู้สึกไม่ค่อยดีในตอนเช้ามาได้ 2-3 วันแล้วเนฮาก็พาเทโจไปที่ห้องพักจัสมินแอบตามไปเนฮายื่นที่ตรวจครรภ์ให้เทโจไปตรวจเทโจไปเข้าห้องน้ำจัสมินก็มารอที่โต๊ะทำงานเทโจเทโจกลับมาและกอดจัสมินด้วยความดีใจบอกผลการตรวจเป็นบวกแสดงว่าเธอท้องและจัสมินกำลังจะเป็นน้าแล้วจัสมินก็ตกใจมากจัสมินถามเทโจว่าเธอบอกฟาเต้แล้วหรือยังเทโจปฏิเสธบอกมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดพวกเขาไม่ได้วางแผนเอาไว้เธอคิดว่าทุกคนจะต้องมีความสุขมากจัสมินร้องไห้และคิดถึงฟาเต้เทโจกอดจัสมินถามว่าเธอไม่มีความสุขอย่างนั้นหรือจัสมินบอกเธอมีความสุขมากแต่เธอไม่รู้ที่จะแสดงออกอย่างไรดีเทโจบอกเธอจะโทรบอกเรื่องนี้ให้แก่ฟาเต้รู้จัสมินปฏิเสธว่าไม่ควรบอกข่าวดีแก่เขาผ่านทางโทรศัพท์เทโจก็เห็นด้วยและจะไปหาเขาที่สถาบันแต่จัสมินก็ห้ามไว้บอกว่าควรไปพบแพทย์เพื่อจะตรวจให้แน่ใจเสียก่อนเทโจเห็นด้วยและให้จัสมินไปกับเธอ ฟาเต้ร้องเรียกเทโจกรูปี้บอกเขาว่าเทโจยังไม่กลับมาจากวิทยาลัยเธอก็ประชดว่าบางทีเทโจอาจจะอยู่กับบรูโซฟาเต้ก็โทรหาเทโจแต่เธอไม่เห็นว่าเขาโทรมาจัสมินเห็นว่าฟาเต้โทรมาก็ไม่รับสายเธอคิดว่าถ้าเทโจท้องจริงๆเธอจะไม่ปล่อยเขาไว้ฟาเต้สงสัยว่าเทโจกับจัสมินอาจจะอยู่ด้วยกันเพราะพวกเธอไม่รับสายเขาอัมริกมาถามฟาเต้ว่าทำไมเขาถึงได้ดูเป็นกังวลนักฟาเต้บอกเทโจไม่รับโทรศัพท์ถามอัมริกว่าเขารู้หรือไม่ว่าเธออยู่ที่ไหนอัมริกปฏิเสธบอกว่าจัสมินก็ไม่รับสายเขาเช่นกันก็ถามฟาเต้ว่ารู้หรือไม่ว่าจัสมินอยู่ที่ไหนฟาเต้ก็บอกเขาไม่รู้จัสมินนั่งรอเทโจอยู่นอกห้องตรวจคิดว่าถ้าเทโจท้องจริงๆเธอกับฟาเต้จะทำอย่างไรเธอได้รับโทรศัพท์จากฟาเต้แต่พยาบาลมาเรียกให้เธอเข้าไปหาเทโจ หมอบอกจัสมินว่าเทโจวิตกกังวลขอให้เธอช่วยปลอบเทโจจัสมินถามเทโจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ร้องไห้เทโจบอกว่าดีแล้วที่มาตรวจให้แน่ใจอีกครั้งเพราะเธอไม่ได้ท้องหมอบอกว่ามันเป็นสัญญาณการตั้งครรภ์หลอกๆเธอยังสามารถจะตั้งครรภ์ใหม่ได้เทโจก็บอกว่าเธอมีความสุขที่จะได้เป็นแม่คนและความสัมพันธ์เธอกับฟาเต้จะแข็งแกร่งขึ้นแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นฟาเต้กลัวว่าจัสมินจะบอกความจริงกับเทโจ เทโจกลับมาที่บ้านเขาถามเธอว่าหายไปไหนมาเธอก็บอกว่าเธออยู่กับจัสมินเธอไม่รู้ว่าจะบอกเขาอย่างไรดีทางโทรศัพท์เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอกำลังจะเล่าแต่เขาได้รับโทรศัพท์จากจัสมินและขอตัวออกไปคุยจัสมินขู่ให้ฟาเต้มาหาเธอเดี๋ยวนี้ฟาเต้ก็โกหกเทโจว่าเขามีงานด่วนและเขาจะกลับมาคุยกับเธอทีหลังเทโจกลับมาที่บ้านของเธอและเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังสาธิตบอกมันเป็นไปตามความประสงค์พระเป็นเจ้าเธอดีใจที่เทโจและฟาเต้สามารถสร้างความสัมพันธ์กันด้วยความจริงใจช่วงนี้เธอเป็นห่วงจัสมินที่มักจะไปอยู่กับเพื่อนๆที่ไหนก็ไม่รู้ย่าก็บอกว่าดีแล้วที่จัสมินออกไปหาเพื่อนๆบ้างเพราะจิตใจของเธอคงย่ำแย่จากความสัมพันธ์ที่พังทลายลงถึง2 ครั้งเทโจก็เห็นด้วยย่าบอกว่าเธอคิดว่าจัสมินกำลังมีความรักอีกครั้งเพราะบางครั้งเธอก็เห็นจัสมินมีความสุขสาธิตเห็นด้วยบอกว่าเธอกลัวว่าจัสมินจะเลือกคบคนไม่ดีอีกครั้งฟาเต้ขับรถพาจัสมินออกมานอกหมู่บ้านเธอบอกให้เขาจอดรถระหว่างทางเขาถามว่าทำไมเธอถึงให้เขาจอดรถตรงนี้เธอบอกเขาจอดรถไว้ตรงนี้ตอนที่เขากับเทโจออกมาข้างนอกตอนกลางคืนฟาเต้ก็จำได้และบอกว่าใช่เธอถามว่าหลังจากนั้นพวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันฟาเต้บอกที่บ้านหลังหนึ่งข้างหน้าและตอนนี้เขาก็ต้องกลับบ้านแล้วเพราะเทโจคงจะต้องการเขาจัสมินจับมือเขาและลากให้เขาไปกับเธอทั้งสองมาถึงบ้านหลังนั้นแต่ประตูล็อกอยู่เธอถามว่าเขาเข้าไปข้างในได้อย่างไรเขาก็บอกว่าเขาปีนต้นไม้เข้าไปฟาเต้กับจัสมินก็ปีนต้นไม้และเข้ามาในบ้านทางหน้าต่าง